ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ออกมาเบิ่งอีกนะครับธงหนึ่งนะครับ เห็นแล้วพี่น้องครับตัวการนะครับ เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลครับพี่น้องเฮา เดี๋ยวสิเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ โตเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเลยพี่น้องเห็นบ่ นะครับนั่น โอ้ยไต่ย้อนย้อนลงไปนะพี่น้อง นะครับ เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย คือแพ้แต่ละปีนี่บัดนี้ที่นี่ นะครับนี่ พี่น้องเห็นบ่ โอ้นะครับมันต้องได้หาเนาะมาขีดเด้อพี่น้องเด้อ ขันสมมุติว่า อ่า เห็นบ่ครับ เต้นดองๆไปเลยไหมพี่น้องไหม นะครับ เวลาอยู่ในป่าเขาห้องนี่มันเฮ็ดปฏิกิริยาคักขนาดเลยนี่ นั่นพี่น้องเห็นบ่ ที่บินแวบๆไปเลยครับ อืม ตัวการมันพี่น้องบ่ได้เท่ นะครับ นี่บ่เพิ่นเอิ้นเพี้ยไฟเพี้ยไฟพี่น้อง เบิ่งใบเขานะครับบัดนี้ พุ่นพี่น้องเห็นบ่มันคล้ายๆอันนึงคล้ายๆกับแมง คล้ายๆกับแมงดากอไผ่พี่น้อง พุ่นเห็นบ่เพี้ยกระโดดเพิ่น สิเต้นแวบๆเลยเด้พี่น้อง โอ้เห็นแล้วตัวมันเนาะพี่น้องเนาะ นั่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ น่ะ นี่คือตัวสาเหตุเลยครับนี่ นี่ เพิ่นนี่สิบ่แม่นเพี้ยแบบตัวขาวๆนะครับ เวลาตัดหญ้าตัดเข้าไปนี่สิบ่บินขึ้นให้เราเห็น สิโดดไวๆหนีเลยครับพี่น้องเลย แล้วก็บ่ได้ลงเป็น ว่าง่ายว่าขบวนใหญ่คักนะพี่น้องลงน้อยๆก็ ไหม้ครับใบเขานี่ อ่า นี่คือ เขาใบด่างใบใหม่ย้อนเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นะครับปีนี้คือว่าพี่น้องโอ้มีหลาย โรคหลายภัย นะครับ เขาคนทรงสีงามแต่หัวปีพี่น้องพอมาเจอ พวกแมลงต่างๆนี่ เสียหายหลายทงเลยครับผู้ลางคนแทบสิบ่ได้เกี่ยวเลยเด้พี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ครับ น้องเห็นบ่ โอ้ นะครับ มันก็ อันตรายต่อเขาเฮาเลยเด้ครับพี่น้อง บ่ บ่ไหวแนวนี้พี่น้องเฮานะครับ ต้อง คันพี่น้องผู้มีทุนทรัพย์ต้องได้ฉีดยาครับ ฉีดยากันเพลี้ย ฆ่าเพลี้ยเนาะพี่น้องเนาะโอ้บ่ไหวบ่ไหว นะครับ ป้องกันเอาพี่น้องป้องกันเอาคนเฮาคันสิอันตรายก็ ป้องกันเอา นะครับผู้ฉีดก็ ซุมื้อนี้ก็ไข้แน่อยู่ใส่โดรนใส่หยังฉีดกับลดความอันตรายลงอยู่สำหรับผู้ฉีดนะครับ เจ้าของไร่เจ้าของนาก็ ระวังเอา คันฉีดแล้วก็บ่ต้องลงไปดอก หลายชนิดเพลี้ยเลยเด้พี่น้องปีนี้ นะครับ ซุ่มหนึ่งก็เป็น อ่าเชื้อรา เชื้อราเนี่ยอันตรายกว่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เฮาหากเปื่อยเงาเปื่อย นะครับหากเปื่อยเงาเปื่อย เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนี่ นะครับอาจสิ โอ้แต่ว่าก็ถือว่าอันตรายไปเบิดล่ะพี่น้อง นะครับ หรืออันตรายไปเบิดพุ่นนะพุ่นก็เห็นบ่เตี้ยลงเลยสารวันเห็นบ่ครับพี่น้อง เขาเนี่ยเตี้ยเริ่มบ่เจริญเติบโตเลย นะครับ เอาพี่น้อง ซอยกันหาวิธีแก้ไขเอา จังไดก็ได้ อ่าเฮาก็ บ่ตั้งเป้าหมายเป้าหมายไว้สูงคักปานใดก็ได้ดอกเนาะ นะครับ เอ้ย นี่มันแมงอีหยังเดี๋ยวพี่น้องนี่แมงจังซี่ นี่นะครับนี่จังซี่ เนี่ย เพลี้ยคือกันเด้พี่น้องนี่อันตรายต่อ เขาคือกันเด้นะครับ อันนั้นสีน้ำตาลนั่น โอ้มันหลายอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งคักๆก็เห็นนะครับเนี่ยมันไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเด้ นั่นเห็นบ่ เลียนสวนกันเลยพี่น้องเห็นบ่ นั่น นี่เห็นบ่ โอ้มันหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อนั่นเห็นบ่ครับ นี่นั่น แบบนี้ต้องยาพี่น้อง ยาฆ่าเพลี้ยยาฆ่าแมลงครับมันหลายอยู่นะครับ นี่ผู้ลางคนเพิ่นสิบ่สังเกตเพิ่นสิบ่ได้มารอเบิ่งยามช่วงระยะเวลานี้สิบ่เห็นเลยครับ สิว่าแต่เอ่อข้าวขาดปุ๋ย มาอัดปุ๋ยลงไปเท่าใดแห้งเรียบร้อยเลย แห้งเฮ็ดให้มันอ่อนแห้งเฮ็ดให้มันกินครับพี่น้อง นี่ล่ะนะครับสาเหตุ บางเทื่อแก้เฮาแก้อาจสิแก้บ่ถูก แก้บ่ถูกจุดคือเฮาใส่ปุ๋ยเข้าไปอีก แห้งเฮ็ดให้ข้าวอ่อนมานี่ มันแห้งสนุกลงสนุกกินนะพี่น้องเฮา เพราะฉะนั้นแล้วเอา แบบนี้ต้องฉีดยาครับพี่น้อง ครับ หรือว่าพี่น้องมีวิธีแก้ไขอย่างอื่นก็ คอมเมนต์กันบอกเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องเฮา